โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเอาเกมลีกแล้วกันนะครับเวลา 02:30 เซกุนด้าสเปนครับอัลบาเซเต้อันดับ 19 จะเปิดบ้านเจอกับเฟอรออันดับ 9 ครับอัลบาเซเต้มี 31 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ 14 เกมล่าสุด บุกแพ้เอลเช่มา 2-3 นะครับ รูเบน อัลเบส กุนซือ มีผู้เล่นแกนหลักอย่างอันโตนิโอ คริสเตียนคุมเกมรับตรงกลางมีริกกี้โรดิเกส เล่นกับมาชานรายนะครับ 3 แนวรุกนำโดยมานิเอลฟุสเตอร์ นัดที่แล้วยิง 2 ลูกเล่นกับเมดินาอากุสกับอัลเบเต้ควิเรสนะครับ เจอกับเฟอรอล 47 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 11 แพ้ 8 เกมล่าสุด เปิดบ้านชนะบายาโดลิดมา 2-0 นะครับ คริสโตบาล ปาลาโรกุนซือครับ มีกาเซียเอเลโรคุมเกมรับตรงกลางอเล็กซ์โรเปสกับเคซุสเบอร์นิสนะครับกองหน้า 3 แนวรุกมีนิโก้เซราโนออสการ์ปินซี่เล่นกับอัลบาโรคิมิเนสครับนัดแรกเจอกันเฟอรอเปิดบ้านชนะ 5-4 คู่นี้ก่อนเกมเขามองอัลบาเซเต้เป็นต่อแต่พี่เจตบอกเลยครับด้วยฟอร์มชั่วโมงนี้เฟอรอถือว่าเหนียวแน่นนะครับนี่เล่นมาแม่ 31 นัดแพ้แค่ 8 เกมครับอัลบาเซเต้ฟอร์มแย่ด้วยนะครับซื้อ 2 มุมเชียร์เฟอรอทีมเยือนครับจะบุกมามีแต้มแน่ไม่เสมอก็บุกชนะเลยให้เชียร์เฟอรอเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย